เอาเย่ ชีวิตประจำวันของฝ้ายเบียร์จ๋านะคะ อย่าคิดว่าการกินเบียร์คือเป็นอาชีพหลักไม่ใช่ มีงานทำเป็นคนมีงานทำนะคะ สำหรับใครที่ชอบเบียร์ก็อยากจะให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ อย่าเพิ่งหนีไปไหน ก็อยากทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่า แม่ง หาความชอบอย่างอื่นไม่เจอเว้ย เจอแต่เบียร์ ก็เลยต้องอยู่กันอย่างนี้ไปนานๆ ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่เราจะทำต่อไปเรื่อยๆ เรียกว่าซื้อใจ ซื้อใจ หน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง อาจจะเป็นคนละคนกันบ้างก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะขี้เหร่ไปบ้างก็ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็สวยแล้วนะ คิดว่าอนาคตก็น่าจะสวยขึ้นไปอีก ใช่ไหมเย่ โอ้ยเฮีย กินเบียร์ต่อไปเรื่อยๆ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าตรงนี้สายออกซิเจนหรือเปล่าไม่ใช่